สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ นี่นะคะ น้องๆกินผลไม้เสร็จแล้ว ตอนนี้พี่ปลื้มพ่อเอาไปลงน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นู่นพี่ปลื้มพ่อไปลงน้ำกินน้ำเรียบร้อยแล้ว พ่อจะเอาพี่คำคูณเอ่อพี่ปลื้มไปก่อนนะคำคูณจ๋า นู่นนู่นพ่อเขาเอาพี่คำคูณไปแล้วนู่นโอ้ยพ่อเขาเอาพี่ปลื้มไปแล้วนู่นคำคูณเอ้ยนางสวยนางงามของแม่จ๋า เป็นยังไงบ้างลูก หืม พ่อเขาเอาพี่ปลื้มไปแล้ว ขอให้พี่ปลื้มไปพักก่อน ขอให้พี่ปลื้มไปกินน้ำก่อนนะลูกนะ น้องต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวพ่อเขากลับมานะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็กำลังพาพี่ปลื้มไปมัด นะคะ ไปมัดไปลงนอนก่อนเนาะ ก็จะมีช่องของปลื้มใจแฟมิลี่นะคะ ไปถ่ายพี่ปลื้มอยู่ทางนู้น แม่ควานก็อยู่เป็นเพื่อนน้องคำคูณก่อนนะคะ แม่ควานจะอยู่เป็นเพื่อนน้องคำคูณเนาะ น้องจะได้ไม่ไม่ร้องหา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียนวิชาแก้โซ่ไปหาพ่อเลยเหรอนี่ ฮะ จะเรียนวิชาแก้โซ่ไปหาพ่อเลยเหรอ ใจเย็นๆลูก พ่อเดี๋ยวพ่อมา อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หนูคิดถึงพ่อ หนูคิดถึงพ่อ อุ้ย อุ้ยใจเย็นลูก เดี๋ยวพ่อก็มาค่ะ นี่นะคะ โอ้โห โอ้โห จะเรียนวิชาแก้โซ่แล้วนะคะ จะเรียนวิชาแก้โซ่ไปหาพ่อแล้ว อ่ะ อ่ะ ยังไงดี ยังไงดี โอ้ย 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 ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> คิดถึงพ่อเหรอครับ เดี๋ยวพ่อเขามา ให้พ่อเขาพาพี่ปื้มไปก่อนลูก ทีละคนค่ะ ทีละคนนะคะ ทีละคนค่ะลูกค่ะ เห็นพ่อไปนานเริ่มร้องหาแล้วนะคะทุกคน เริ่มละ เริ่มไม่นิ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ เริ่มมีเสียงหน่อยๆละ น้องเริ่มไม่นิ่งแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มกระวนกระวายแล้ว ทำไมพ่อไปนานจัง นะคะ เริ่มแล้วนะคะ ปกติน้องคำคูณจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ ปกติพี่คำคูณนี้จะนิ่งเงียบนะคะ นี่เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว นี่ นะ ได้กลิ่นพ่อมาแล้วได้กลิ่นพ่อมาแล้ว นะคะ มาดูกัน ว่าพ่อมาถึงจะเป็นยังไง พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ครับวันนี้จะพาไปดูแปลงดิน
สวัสดีค่ะ นะคะจะไปพาไปดูแปลงเนาะ
ก็ไทยใหม่ เอ
อืออื
อเนี่ย เออเนี่ย
อพอพ่อมานี่อุ้ยดีใจนะคะเยี่ยวแตกเลยดีใจจนเยี่ยวแตกเลยอุ้ยหรือไม่ต้องสั่งอะไรเลยนะคะตอนนี้ไม่ต้องสั่งอะไรน้องแล้วเอาเตี้ยลงก่อนสิพ่อจะได้ชื่นใจแล้ว
เตี้ยลงก่อน เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงแล้ว อ่ะเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงไม่เอาไม่เอา
เตี้ยลง
เตี้ยลงเร็ว
อ่ะเตี้ยลงก่อนลูกเตี้ยลงก่อนให้พ่อเตี้ยลงก่อนเร็ว
เตี้ยลงแล้ว อ่ะเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง ลงแล้วเอาเตี้ยลงเร็ว
ลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงเร็ว เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วสารวันเอ้ย
สารวันเอ้ยหลับลงสารวันหลับลงเฮ้
หลับลงเร็ว
หลับลงสารวันหลับลง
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 หลับลง
หลับลงสารวันหลับลงหลับวะลูก
หลับลงเร็ว
หลับลงแล้ว
หลับลงสารวันหลับลงแล้วหลับลง
หลับลงก่อนมองตรงสปอร์ตรอไอหลับลง
เอาไป
โอเค
เอา
โอเคหลับลงสารวันหลับลง อุ้ยพูดคุยหยอกล้อกันนะคะ
อืม
อุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารักไปหมดเลยน่ารักไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอุ้ย
อ้าวอู้น้าพี่ปื้มอยู่ไหนวะเอาพี่ปื้มอยู่ไหนวะ เอาพี่ปื้มอยู่ตรงไหนวะ
พี่ปลื้มอยู่ตรงไหนลูกไปไปหาพี่ปลื้มกันไปหาพี่ปลื้มไหม ตั้งแต่พ่อมีพี่ปลื้มมาอยู่ด้วยนี่ prop พ่อเยอะมากเลยนะคะอุปกรณ์พร้อมตลอดเวลา อุ้ยอุ้ยร้องหาพี่ปลื้มแล้วไปหาพี่ปลื้มมาลูก
อ๋อเอากี่กี่ไอ้ขึ้นแล้วไอ้
อุ้ย
ได้ปล่อยไปหมดหรอกไม่ชั่ว
มาแล้ว อ่ะพ่อวิ่ง
เอามามาเลยมา เอาเตี้ยลงก่อน
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเฮ้
เอาเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงก่อนเร็วเตี้ยลงเร็ว
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเออ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เยอะ
เอาลึกเอาเอา
เตี้ยลงแล้วสารวันเอ้ย นี่นะคะก็เป็นการอาบน้ำให้น้องๆเนาะ พักผ่อนนะคะจะได้เข้าไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อพาจะพ่อพ่อจะพาเดินเล่นสักแป๊บๆแล้วค่อยเข้าอ่าหลับลงสิหลับลงก่อน
อ๋อหมุนหมุนแล้วหมุนอ่ะหมุนหมุนก่อนแล้วหมุนหมุนยังไงหมุนอ่ะหมุนแล้วหมุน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 
หมุนก่อนหมุนก่อนใจเย็นลูกเดี๋ยวได้ไปอยู่กับพี่ปื้มแล้วใจเย็นๆค่ะ
หมุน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 อ่ะหมุนแล้วหมุน หมุนแล้วหมุนหมุน หมุนคุณหมุนอ่ะหมุนแล้วหมุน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 
เนี่ยอย่ามาโกงดากให้แม่นะ
หมุนแล้วหมุน เยอะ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 
อะไรกลัวอะไรเนี่ย กลัวอะไร พอวิ่งแล้วพอหนีแล้ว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  ยังห่วงย่านะคะ พอวิ่งแล้วพอวิ่งแล้วแล้วพอวิ่งแล้ว อย่าเขาอย่าเขา <laughs> อุ้ยนี่ทิ้งก้อนทองอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอวิ่งแล้ว พอวิ่งแล้วนะคะพอวิ่งแล้วนู่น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  สนใจอะไรอีกเนาะโอ้ยขี้จุกเลยขี้ เอาแล้วแล้วทันพ่อไหมนะ วิ่งนะคะกลัวไม่ทันพ่อแรงนะคะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่นะคะก็พ่อพามาดูแปลง แปลงหญ้าเนาะที่เราจะเตรียมไว้ปลูกให้น้องๆนะคะ ซื้อแปลงหญ้านี่จะเป็นแปลงที่แบบให้ให้ให้น้องกินส่วนข้างบนนะคะส่วนที่เป็นใบส่วนที่เป็นลำต้นที่จะเป็น อ่ะแก่ๆหน่อยแม่ก็จะเอามาปลูกเนาะ แม่จะเอามาปลูกเลยนี่นะคะแปลงหญ้าที่พ่อเตรียมไว้นะคะเมื่อกี้ก็ ตาเล็กใช่ไหม อ่ะตาเล็กเนาะเอาไถให้นะคะ มาไถให้เรา นี่เตรียมไว้แล้วใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่อยู่ ต้องใช้พันธุ์หญ้าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรอยู่นะคะแต่เราก็จะทยอยทยอยปลูกไปเป็นทีละนิดทีละหน่อยเนาะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะไม่มีหญ้าธรรมชาติให้น้องกินแล้ว นู่นนู่นพี่ปื้มอยู่ทางนู้นนู่น นี่นะคะ น้องก็มาส่งพี่ปื้มเข้านอนนะคะ น้องก็จะมาแย่งพี่ปื้มกินอาหารอย่างนี้ตลอดเลยใจเย็นลูก คำคูณจ๋าให้พี่ปื้มกินด้วย โอ้ยพากันซะ โอ้ย
ไปฆ่ากันเร็ว
ตีโดนหน้าพ่อแล้วนะคะ
ฆ่าเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ปิดคลิปก่อนปลื้มสวัสดีครับก่อนพี่ปื้มเร็ว
ฆ่าสวยเร็ว อ่าปลื้มครับผม
สวัสดีค่ะย่อสวยๆค่ะ
อ่าสวยบนด้วย ด้วย ถ่าย เริ่ม
ปลื้มสวัสดีค่ะก่อน
อ่าเร็วคุณฆ่าสวยเร็ว
ได้กินนะคะตอนนี้กำลังได้กินเลยไม่สนใจใดๆสวัสดีค่ะ
ฆ่าสวย อ่าปลื้มครับผมบนสูง
บนสูงก็ลูกบนสูง
อ่าบนสูงครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
เอาเอา
ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่รักและเอ็นดูน้องๆทั้งสองเชือกนะคะ มาพี่คำคูณมามาที่ตัวเองแล้ว
มา
พี่คำคูณมาที่ตัวเองแล้วลูกแล้ว
มามา มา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  เอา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 
มาเลยมาเลย
มาแล้ว
นี่นะคะ เละตุ้มเป๊ะ ลาละเละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ ลาละเละตุ้มเป๊ะลาละเละตุ้มเป๊ะ เป๊ะตุ้มเป๊ะนะคะ พ่อก็เขาก็จะไม่วางหญ้าไว้ตรงเละๆเนาะก็จะวางหญ้าไว้ที่แห้งๆนะคะ
มา
แต่ทางนู้นน้องก็สามารถไปหลบนอนทางนู้นได้นะคะ
มาโฮมมาแล้วโฮม
ตรงนู้นแห้งแล้ว แล้วก็อยู่ใต้ต้นไผ่ได้นะคะ โอ้ยังจะหอบมาอีกบ่ลูกเฮ้ ยังจะไปแย่งของพี่ปลื้มมาอีก
มามานะ
นี่นะคะ แม่ก็ให้น้องๆพักผ่อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้น้องๆจะไป ไลฟ์ที่วัดเนาะสะสม อ่ะไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำบุญ
ทำบุญเนาะคะไลฟ์ทำบุญสร้างโบสถ์ใช่ไหม สร้างโบสถ์ ก็สาธุบุญกับน้องๆด้วยนะคะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ
ครับสวยๆครับสวยแล้ว
ย่อสวยๆค่ะ พร็อพพ่อเยอะมากเลย อืมบ๊ายบายนะคะลูก เดี๋ยวเรามาเจอกันไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ